ที่นี่คือบ้านหลังที่สองของลูกๆผู้นักเรียนนะคะ เป็นที่สุดในหัวใจดูแลเขาเสมือนกับลูกของเรา
คลิปนี้พาไปดูความสามารถของเด็กๆ นักเรียนโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์ที่จังหวัดสงขลากันครับ ที่มีความเก่งกาจในเรื่องของการคิดเลขเร็ว จนเครื่องคิดเลขยังต้องอาย ผู้ใหญ่ยังต้องหลบให้ เห็นแล้วบอกเลยว่าอึ้งกันเลยทีเดียว ทั้งเก่งทั้งน่ารัก
โรงเรียนเลิศคณิตลูกพระราชาค่ะโรงเรียนของครูนะคะเป็นโรงเรียนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะได้รับรางวัลนะคะโอเปกอวอร์ดนะคะ2รางวัลก็คือบริหารจัดการดีเด่นนะคะระดับประเทศแล้วก็ที่1ผู้บริหารวิชาการยอดเยี่ยมนะคะของประเทศค่ะไว้ใจเราได้ค่ะ ที่นี่คือบ้านหลังที่สองของลูกๆผู้นักเรียนนะคะเป็นที่สุดในหัวใจดูแลเขาเสมือนกับลูกของเราครูผู้สอนของเรียนเลิศคณิตทุกคนนะคะเราผ่านการอบรมลิขสิทธิ์ค่ะครูของเราไม่นั่งสอนนะคะครูของเราสอบสอนทุกวันพฤหัสบดีค่ะและสำคัญครูของเรารักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โรงเรียนเลิศคณิตเนี่ยมีหลายบทบาทนะคะนอกจากบทบาทของการเรียนการสอนที่ต้องเป็นเลิศแล้วโรงเรียนเลิศคณิตยังให้ความสำคัญนะคะเรื่องของคุณธรรมเรามุ่ง3สิ่งก็คือเน้นคนดีคนเก่งกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ โรงเรียนเลิศคณิตนะคะเป็นโรงเรียนลูกพระราชาค่ะเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการเรียนการสอนที่เราถือว่าเป็นเลิศนะคะจะไม่ให้ใครผิดหวังแล้วสิ่งหนึ่งก็คือแผ่นดินแล้วก็ประเทศชาติต้องไม่ผิดหวังนะคะเราเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็ปกป้องเป็นที่หนึ่งในหัวใจของเลิศคณิต สำหรับครูแหม่มนะคะได้รับรางวัลนะคะผู้บริหารจัดการยอดเยี่ยมทางด้านวิชาการนะคะโอเปกอวอร์ดแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะคนดีศรีสงขลาค่ะซึ่งเป็นรางวัลของพระท่านพลเอกเปรมนะคะรัฐบุรุษของประเทศไทยเป็นรางวัลที่ครูแหม่มนะคะรู้สึกภาคภูมิใจมากว่าถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็จะพยายามทำตนนะให้สามารถตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตามที่ป๋าเปรมได้สอนกับพวกเราไว้ เราเคารพรักนะคะสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะวันนี้เรามีในหลวงรัชกาลที่10นะคะเป็นที่พึ่งของคนไทยที่นะคะท่านช่วยคนไทยตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นที่พึ่งของคนไทยทุกคนนะคะและเป็นที่พึ่งโดยไม่มีการแบ่งนะคะสีแบ่งฝ่ายทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนะคนไทยทุกคนนะคะต้องถวายพระกำลังใจให้แก่พระองค์ท่าน ชอบ โรงเรียนเลิศคณิตนะคะเราต้องพยายามทำให้ลูกศิษย์ของเรามีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นความสุขของเขาคุณครูแหม่มก็จัดให้ค่ะ อ๋อ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นความสุขของลูกๆเราด้านหลังก็จะเป็นนะคะ food court canteen ทานอาหาร อย่าลืมนะคะว่าเลิศคณิตนั้นมีห้องเรียนนะคะ เราเรียกว่าเป็นห้องเรียนที่นะคะอลังมากนะคะผู้ปกครองมาทีไรก็จะติดใจ เพราะว่าระบบการเรียนการสอนของโรงเรียนเลิศคณิตนั้น ให้ความสำคัญนะคะทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนค่ะ และครูผู้สอนของเราค่ะจับมือกันไป3ฝ่ายนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ